สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง บ่าวเฒ่านำโชค นะครับเดินทางมาหาปู่เจ็ดสองท่านผู้ชม นะครับภาพรับชมโค้งสุดท้าย นะครับมาหาปู่แต่งแต่ตองวดแหละครับผม นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดสามตัวนะครับชุดมักปูวาสี่ห้าเก้า นะครับแต่ว่าปูบริตัดสองตัวให้ท่านผู้ชม นะครับเอามาหาปูตองวดนะครับปูให้แล้วนะครับผมงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เดินทางมาหาปูโค้งสุดท้ายใกล้มือแล้ว นะครับ บ่าวเท่ากะนี่ครับ ได้นำนะครับไฟโซลาร์เซลล์นะครับหลอดไงสองหลอดท่านผู้ชมแล้วก็ปลั๊กปลั๊กไฟ นะครับสาธุบุญกับเจใจเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับเพิ่นก็ฝากมาให้บ่าวเฒ่านำไปถวายแต่ละวัด นะครับสาธุบุญน้ำเจใจพี่น้อง นะครับบรรยากาศแดดนะครับแดดคักนะครับ สอนมักม่วงท่านผู้ชม สอนมักม่วงปูอุ้ยเต็มต้นพี่น้อง นะครับ บักม่วงเต็มต้น นะครับทีมคุณพ่อกำลังเศร้าห่มบักม่วงอยู่นี่แหละ เบิ่งบักม่วงเต็มต้นท่านผู้ชม เอานะครับเข้าไปหาปูน้ำกันนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่ายก อ่า ยกไฟโซลาร์เซลล์นะครับไปให้ปูก่อนท่านผู้ชมนะครับจังเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกัน นะครับผม นมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพรเจริญพร
อ่าท่านผู้ชมนะครับถวายอ่าโซลาร์เซลล์ท่านผู้ชม
อ่าสาธุสาธุ
สาธุปลั๊กไฟปู
สว่างสวัย
นะครับมีปลั๊กไฟนำท่านผู้ชม อ่า
เจริญสติปัญญา
เอานะครับ
อ่าละพรละพรละพร
รับพรท่านผู้ชมยกมือสาธุรับพรนำกัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคาปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามิโส ตุระโสยถาสัพพิติโยวัสันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตะลายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระล
สัาธุอ้าวสาธุบุญเด้อเจใจเด้อนะครับให้ครอบครัวอยู่ดีไม่แห้ง
ง
ให้ร่ำให้รวยนะครับท่านผู้ชมอ้าว ไอ้นี่เป็นโซลาร์เซลล์หลอดไงท่านผู้ชมนะครับผมเพิ่นก็ว่า ถวายแต่ละวัดไปเด้อบ่าวเฒ่าเด้อเพิ่นว่า เอาไม่ปูยำโค้งสุดท้ายให้นะครับผม
นี่ก็มามี ทำเก่าห้อแหละ
จำเก่ามาปูเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งไอ้ท่านผู้ชมนี่ครับงวดที่แล้วนะครับ ตัวที่ปูมักนะครับปูว่า มักตัวนี้เด้อครับตัวเน้นนี่ครับเก้าหนึ่งสี่ถ้าตัดอีชุดนี้ปูตัดให้แต่หนึ่งสี่เก้าสี่บ่ได้ตัดชุดนี้เลขมักปูว่าสี่ห้าเก้าสี่ห้าก็บ่ได้ตัดเก้าสี่ก็บ่ได้ตัดท่านผู้ชมมาทั้งบนทั้งล่างถ้าตัดชุดนี้ อ่า เอานะครับ ฝันดีบ่ปู
ฝันเห็นหยังวะฝันเห็นตอบ่
ฝัน ฝันเห็นต่อติปู
หางตอนะเขาจะจุดไฟก็
ครับ
เน้นให้เลยตอกับ มือรุ่นมาสองสามมือแล้วฝันเห็นนั่น ไข่จักจั่นรู้จักบ่
ครับปู
ไข่จักจั่นไข่จักจั่นเนี่ย ว่ามัน เจ็ดมันเคยออก เจ็ดศูนย์สี่ตัวเดียวนะ
ครับ
แม่นจะไฟใหม่หางตอก็
อืม
หางตอมันม้วนอยู่แล้วไฟเป็นซีนี่ศูนย์สี่อืมคือที่นี่ให้เกี่ยวฟันให้ตัวเดียวเลย
ครับ ฟันให้ตัวเดียวเลย
แม่น
เอาท่านผู้ชมไกลมือเขามาเลยที่ปู
ว่าออกเอาสุด
วันนี้สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม
เอาสุด
นะครับ
สุดมาให้เลย สุดมาคือมานะมานั้นหาเนี่ย
ครับ
นี่มาหันก็ สี่หาเก้าเลย
สี่ห้าเก้าชุดมักท่านผู้ชม
แม่นเอาสุดมักให้ตัวเดียว
ครับ
พิเศษพิเศษนะ
พิเศษให้ตัวเดียวเลยบ่ปู
แม่น
เอาชุด
อ๋อพิเศษ
ชุดพิเศษชุดมัก
แม่นตัวเดียว
ครับ อืม
จัดเอา
เอาท่านผู้ชมนะครับผม เจ็ดศูนย์สี่เนี่ยครับผม
งาน
อืม
ฉันก็ตัดเอาศูนย์สี่นั่นแหละ
ครับ
มันก็คือเก่าตัวเฮานี่ศูนย์สามศูนย์สี่เลขตาเนี่ยเลขวันนะ
ครับ อันนี้เลขฝันที่ให้เบ้าเท่านี้
แม่น
ไอ้ฝันมาจากไหนครับนี่หาเก้านี้ยังไงครับเนี่ย
มันฝันเห็นอัน เขาเจ้ามาอย่างโยมโยมถ้าอันถ้าพันไฟมันเป็นเคยเป็นพศนะ
โยม อ๋อ ครับ
พศเกิดว่าเป็นพศเกิดก็เป็นอายุ
ครับ
อืมพศมันก็ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดกับห้าเก้า
ครับ อืม
ตาสมากมันมางวดงวดต่อถัดไปตาเนี่ยเนี่ยคือบัก บักนี่มันซัดเนี่ยนี่
ครับปู
ตัวนี้
อืม
มันเขาเรียกคำนวณความ
อ่า
อันเนี้ย คือเนี่ยคือ เรียกชุดเดียวมันมันสิบ่เปลี่ยนเงินน่ะ
มัก ชุดนี้เลย
แม่น
ป้าท่านผู้ชม นะครับปูฟันธงไห้ตัวนี้เลย
ชุดเดียว
เจ็ดศูนย์สี่ เอฟ ซี ถามว่าเลขในตารางปูนะครับเลขในตารางปูมีสามสี่เก้าศูนย์ท่านผู้ชม
แม่น
สามสี่เก้าศูนย์
คือมันมันมันหน่อยลบมันเลยง่ายจะจับสิกันด้วยนะ
ครับ
แม่มันก็มีไอ้ตัวนี้เห็นป่ะเนี่ย
อืม
เนี่ย
ครับ
ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่เก้าสามเก้าสี่กับซ้ำนี่จับนะ
ครับ
อืมเฮงเล็กง่าย
อืม
นี่หน่อยนะ
อ่า
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สี่นี่เอาจะใส่อืม
ครับ
สี่ได้กัน
เก้าศูนย์สามโมเดลระบบปู
มันก็แน่ห่อจับเป็นตารางไง
ครับ
อืมมันก็ได้เดี๋ยวเก้าสามเก้าสี่
อืม ครับ
ตอนนี้เนี่ยเลขสี่คู่นี่อย่าไปทิม
ยะทิม
แม่นกับสี่คู่นี่เหลือสี่คู่นี่น้อยเนี่ยอันนี้ถ้าเขาเน้นให้ก็หมายนะ
อ่า ครับสี่คู่ก็มีศูนย์สามศูนย์สี่เก้าสามเก้าสี่
เก้าสามเก้าสี่ แม่นให้เรียนแค่นี้แล้วเลข
อืมเก้าสามท่านผู้ชมจังว่าเบาเถาฝันว่าได้ขี่สั่งไง ขี่สร้างใหญ่เข้าบ้าน บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า สี่สิบแปดทับสี่ได้อท่านผู้ชมเด้อบริบอก เอฟ ซี นะครับ ถ้าตีความฝันฝันว่าขี่สร้างเก้าสามก็ตรงตรงเลขปูท่านผู้ชมนี่ นะครับ
เก้าสาม
อ่า
เก้าสามเก้าสี่อ่ะเก้าสี่มันเป็นตัวเก่า
แล้วชุดล่างนี่ปูชุดล่างมักตัวไหนชุดล่างถ้าฟันตัวเดียวเนี่ย
ชุดล่างติ
ครับ
ชุดล่างเขาก็ฟันแต่ที่แรกแต่ว่าอันมันมีสูตรหนึ่งเด้
อ่า มีสูตรใดละปู เปลี่ยนอีกบ่บาดนี้หรือจังได
มันบ่ได้เปลี่ยนมันอัน
<laughs>
<laughs> อันนี้เขาลงแต่แล้วคือแล้วแล้วไปแต่ว่า
เออ อ่าเน้นตัวเก่านี่บ่ปู
เดี๋ยว มันก็เน้นแค่นี้เขา
เน้นแปดสาม
เออล่างก็
ล่างแปดสามคู่เดียว
คู่เดียว แมน
บนให้เน้นตัวนี้เลยบาดนี้เจ็ดศูนย์สี่
แมน เออมันก็คู่เดียวนี่
อ่าท่านผู้ชมปูปูสรุปให้ฟันธงให้คือว่าเลขมักครึ่งงวดที่แล้วเนี่ย นะครับเลขงัด
คือเรียกเรียนเฮานี่ สามกับสี่กันบ้านี่
ครับ
ทิมบ่ได้
ครับ
สามกับสี่นี่ให้ให้ติด
อ่า
ถ้าบ่ได้มีตัวดีตัวนั้นให้ติดสามติดสี่
ครับ
เฮาก็เหลือนี่มันก็ครบแล้วนี่เฮามาครบแล้วนี่
ครับ
อืม
อืม
แปดสามก็มาได้นี่แปดสามนี่
ครับ
แม่นบ่ซั่นแปดสามกับศูนย์สี่นั่นแหละอืม
ครับ
อันนี้เรียกกัน ทางเดินเรียก
เดี๋ยวปู ทางเดิน
อืมเดินเรียกว่าไม่ได้บ่เป็นทางเดินเรียกเลขสูตรอืม
เลขสูตร
เลขสี่ตัวนี่เขาบนเขาล่างมา
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเออ
อ่า
คือเขาน้ำกันนี่มันสิเขามาสี่งวดแล้วนี่
คือว่าต้องให้ติดซีตัวนี้
แม่น
มานำกันในบ่ซีตัวนี้ศูนย์หนึ่งสองห้าเนี่ย
สิเว้าฟังอืมก็สิลงย้อนหยัง
ครับ เอางวดที่แล้วมานำกันอยู่ในปูเนี่ย
นี่ล่ะ เจ็ดเออ
ครับ
มันออกเจ็ดเจ็ดเก้ากับสองสองสามอืมเจ็ดเก้ามาแล้วดิเห็นป่ะเนี่ยได้คู่หนึ่ง
ครับ ครับ
มาบน
ครับ
งวดต่อมานี่ ออกศูนย์ศูนย์นี่ ตามมันติดศูนย์แล้วกับคู่หนึ่งมันมาหาหนึ่งนี่
ครับ ครับ
มันมันได้คู่หนึ่งได้ราง
ครับ
ติดบนติดรางนะเลขเลขสี่ตัวเนี่ยแล้วงวดต่อมานี่ ห้าศูนย์ได้คู่หนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ดเออคือติดนะติดบนติดรางเป็นเลขเจ็ด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาน้ำกัน
ครับ
งวดมาหันน่ะสี่หาเออหาสี่เออ
ครับ
กับเก้าสี่นี่มาบนล่างน่ะ
ครับ
อืม คือสามารถ ประกบกันได้แล้วก็เป็นเลขเจ็ดได้
ครับ
เออว่านี่ศูนย์หนึ่งสองห้า
ครับ อืม
ให้ติด
ให้ติดโอ้จะบอกมาหาหนึ่งเบาเท่าบ่หาหนึ่งหาศูนย์
แม่น มาได้หานี่ละ
หาหนึ่งหาศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์
มาได้
อ่าท่านผู้ชมสี่ตัวมาสองตัวท่านผู้ชม
คือเนี่ยเนี่ยนั่น สังเกตเบิ่งได้ดิ
ครับ
ตัวท้ายมันนี่ ตัวท้ายนี่ สองกับเจ็ดมันเป็นเลขเจ็ด
อืม ครับ
บลดกับสอง ตัวแรกกับตัวที่สี่นี่
ครับ
บ่ทันหลุด
อืม
แล้วก็เจ็ดมาที่เก้าสองมา
อืม
สองสามแล้วงวดต่อมานี่ศูนย์
อืม
กับห้าเออศูนย์มาศูนย์ศูนย์ ห้ามาห้าหนึ่งอืมแล้วก็ งวดต่อมานี่ ห้ากับศูนย์มานำกันจับคู่กัน
ครับ อืม
แล้วงวดมาหันกันสี่กับเก้าจับคู่กัน
อืม
งวดนี้ก็ จับคู่กันก็ห้าศูนย์
หากับศูนย์อ่าเอาท่านผู้ชมหากับศูนย์
แม่น คือ คือติดอัน บนเขามีเรานี่ ถ้าจับตัวนาจะมากที่สุดอ่ะ คือหาศูนย์หาหนึ่ง
อืมหาศูนย์หาอาตว่าปูบริจับให้ได้เนี่ยนี่
แม่นตา
ปูจับให้มีแต่ไอ้ท่านผู้ชม
สองหาสองหาสองหนึ่งนี่ปะ
ชุดล่างปูว่าให้ติดสองสามสี่
อืม
นะครับ
แม่น
แปดสามสองหนึ่งสองห้าสองสาม
แม่น
นะครับก็ติดสองติดหาอยู่แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากจะเอาชุดสี่ตัวมาสองตัว ศูนย์หนึ่งสองห้าเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ท่านผู้ชม
แม่นแม่นเอา ถ้าจับแล้วนี่ได้สองตัว
ครับ
หนามานี่คือหาศูนย์กับหาหนึ่ง
หาศูนย์กับหาหนึ่งถามาชุดนี้
แม่น แม่น
เอานะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะครับเลขมักปูลงให้แล้ว นะครับเลขมักปูเจ็ดศูนย์สี่นะครับเลขเด่นชุดบนสามกับสี่นะครับแต่ปูว่าเด่นทั้งสามทั้งสี่แหละแต่ฟันให้เลขมักเจ็ดศูนย์สี่
แม่นเอา ชุดเดียวอันนี้ก็เป็นแนวทางไปเบิ้ง
อ่า บอมัก ตัวร่องคือเก้าศูนย์สาม
ได้ แม่น
นะครับศูนย์สามศูนย์สี่เก้าสามเก้าสี่ปูเน้นนี่ครับศูนย์สามกับศูนย์สี่แต่ว่าโค้งสุดท้ายปูฟันเจ็ดศูนย์สี่
แม่น
นะครับชุดล่าง นะครับติดสองสามสี่ แปดสามสองหนึ่งสองห้าสองสามเน้นแปดสามเพื่อเก่าป่ะครับผม
แม่น
อันนี้เลขฝันปูฝันเห็นโยม นะครับเพิ่นเกิดพศสองห้าศูนย์แปดห้าผู้ใดมักเลขฝันปู
เป็นนั่นหาศูนย์ได้เด้เนี่ยเนี่ยถ้าเขาเข้าตัวนี้
อ่า อ่า ติดทั้งสองทั้งหาเนาะปูเนาะสองหาปูก็จับอยู่
เออแม่น เออสองหากับหาศูนย์
แล้วก็เพิ่น ปูว่าเพิ่นอายุห้าสิบเก้า
แม่น
ท่านผู้ชมผู้ใดมักเลขฝันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนเลขอันนี้ให้ท่านผู้ชม
ห้าเก้า
สี่ตัวมาสองตัวมาได้บนล่างนะครับผม
นี่นี่นะตัวสี่ห้อง
อ่าท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอ
อืม ถ้ามากันจะเป็นศูนย์ห้า
อันนี้ที่ที่บ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับเลขขยันมาล่างปู่เจ็ดสองท่านผู้ชม ล่างต้องให้ติดหนึ่งสามห้าเลขขยันมาล่างเดินดี
แม่น
นะครับแล้วก็บ่าวเฒ่าเขียนให้เพิ่มคือสี่ตัวมาสองตัวมาได้บนล่าง ศูนย์หนึ่งสองห้า
อันนี้บนล่าง
อ่าบนล่างแต่ว่างวดนี้ปูให้เน้น ศูนย์กับหาบ่ปู
เขียนให้เขาเจ้าเนี่ยนะเอาเอาหาศูนย์กับหาหนึ่งสองคูณพอ
หาศูนย์กับหาหนึ่ง
แม่น
เอา
จับจับซ้ำนี่เนี่ย
จับซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
แม่น แม่นเขียน
อ่ะท่านผู้ชมผู้ใดมักสูตรนี้นะครับสูตรสี่ตัวมาสองตัวปูว่าเขียนให้เพิ่นน้ำเนี่ยหาศูนย์กับหาหนึ่งท่านผู้ชมนี่
จับให้
จับให้ในนี่คือชุดนี้แค่หาศูนย์กับหาหนึ่ง
แม่น
หาผู้ใดมักสองคู่เอาแค่นี้
แม่น
สี่ตัวมาสองตัว
แม่น
นะเพราะว่ากติดกับเลขขยันมานะครับสูตรนี้พร้อมหนึ่งสามหาชนกันที่หนึ่งกับหา
แม่น
นะครับถ้าจับปูว่าจับหาศูนย์กับหาหนึ่งได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับโค้งสุดท้ายนะครับปูฟันธงให้นะครับเจ็ดศูนย์สี่ชุดบน
แม่น
นะครับเจ็ดศูนย์สี่นะครับมีศูนย์สามศูนย์สี่เก้าสามเก้าสี่แค่นั้นถ้าหางเดียวคือเจ็ดศูนย์สี่ นะครับเลขมักชุด
ถ้าไปมักมีหลักร้อยนี่จับใส่เลยศูนย์สี่ตัวเดียว
จับใส่ศูนย์สี่เอาบริขีดนี่บ่ปูบริขีดศูนย์สี่ให้บ่
แม่น ตัวนี้เด้มันก็เด็ดแล้วเลยนี่มันก็มีไม่แค่สี่คู่นึงอยู่นี่
อ๋อ อ่า เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับอันนี้แคปหน้าจอนำ
ตาฟันเขาฟัน ฟันให้แล้ว
นะครับผม อ่าแต่ว่าชุดสี่ตัวมาสองตัวปูเน้นหาศูนย์กับหาหนึ่ง นะครับชุดล่าง แปดสามตัวเน้นนะครับชุดล่างมีแปดสาม สองหนึ่ง สองห้า สองสาม เน้นที่แปดสามนะครับเลขติดล่างสอง สาม สี่กับติดสามชุดเลขขยันมา เลขฝันนะครับสองห้าศูนย์แปดกับห้าเก้าแต่ว่ามือนี้ครับปูสรุปให้แล้วนะครับผมเจ็ดศูนย์สี่ชุดเดียว
เอาชุดเดียว แม่นชุดเดียวเลขชุดเดียว
นะครับเจ็ดศูนย์สี่ชุดเดียวท่านผู้ชมนะครับ อ่านี่ นะครับคืองวดที่แล้วนะครับเลขปูมาคือสี่ห้าเก้า นะครับงวดนี้คือชุดเดียวกับเจ็ดศูนย์สี่ได้ท่านผู้ชมเด้อ
แม่น ชุดเดียว
ครับชุดเดียว
ตัดเอา
ตัดเอา
แม่น
เอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม นะครับ
อาจสิมันใส่สงกรานต์อยู่ดอกก็เลขชุดนี่
<laughs> อาซาถูกครับผมเน้นคักๆตัวใดกับปู
<laughs> นี่ดิสุดสี
เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เนี่ย
แม่นแต่ว่า
อ่า
ตัวนี้ก็น่าจับเหมือนกันเด้อนี่พยายามเนี่ยนี่ถ้ามันเข้าอีกเบ้าเลย
อ่า คือคือชุดนี้ครับหาศูนย์กับหาหนึ่งเท่านั้น
เพราะมันมันเดินมา
อ่า
หนึ่งสองสามสี่สี่งวดแล้วอืมเดินเดินมา
ครับผม
มาบนล่างมาทีละสามตัวนะ
ครับ
อืม
เอานะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
มันน่าเล่นเลขเลขที่ตัวเนี่ย
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมให้โชคให้มันนะครับสาธุบุญกับเจใจนะครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ